ลังเบียร์ขวดสะอาดเนี่ยเป็นยังไงทำยังไงถึงจะสามารถขายเข้าโรงงานรีไซเคิลแล้วให้ได้ราคาสูงที่สุดตามมาดูกันนะคะ
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหนูยูนี่หญิงน้อยเก็บขยะจะพามาดูวิธีการเก็บลังเบียร์กันนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็มีลูกค้านะคะ ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่ร้านข้าวต้มอาหารตามสั่งนะคะ ที่ร้านเนี่ยเริ่มมีลังเบียร์เยอะแล้ว ให้หนูมาเก็บอยู่ข้างหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ตามมาดูกันนะคะว่าคำว่าลังเบียร์ขวดสะอาดเนี่ยเป็นยังไงทำยังไงถึงจะสามารถขายเข้าโรงงานรีไซเคิลแล้วให้ได้ราคาสูงที่สุดตามมาดูกันนะคะ ค่ะคำว่าขวดลังเบียร์ในที่นี้เนี่ยคือทุกอย่างจะต้องอยู่ครบนะ ตั้งแต่ลังข้างนอกเลย ข้างในลังนี่ก็จะมีครบเลยนะคะ ทั้ง1โหลแล้วก็จะมีตัวที่เป็นไส้อยู่ด้วยนะคะค่ะขวดสะอาดในที่นี้คือนี่ยังปากขวดนะคะ ไม่แตกไม่บิ่น ข้างในไม่มีเศษน้ำเหลือ ไม่มีขยะนะคะฉลากอยู่ครบนะคะสำหรับฝุ่นดินทั่วๆไปเล็กน้อยเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะขวดลังนี้เนี่ยถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะนี่โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราสุ่มตรวจเนี่ยหนูเปิดดูทุกขวดเลยนะว่าขวดไม่เบนขวดสมบูรณ์ฉลากอยู่ครบ ไม่มีขยะไม่มีน้ำอะไรเหลืออยู่ข้างในนะคะนี่ทั้ง 12 ขวดเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทั้งลังควรจะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันด้วยนะ อย่าเอายี่ห้อลีโอไปปนกับสิงห์หรือช้างนี้ไม่ได้นะคะ แต่ทุกยี่ห้อเลยยี่ห้อหลักลีโอสิงห์ช้าง ก็เรียกว่าทุกโรงงานเนี่ยรับซื้อขวดพวกนี้กลับหมดเลยนะคะ นี่ทุกขวดสะอาดเลย โดยปกติเวลาที่หนูเนี่ยเปิดมาดูลังเบียร์เนี่ยหนูก็จะมีผ้าเนี่ยผ้าทั่วๆไปเลยค่ะเหมือนจะเอาไว้เช็ดฝุ่นเฉยๆไว้สักผืนหนึ่งเพราะบางขวดอาจจะมีขี้ดินมีฝุ่นอะไรเลอะเนี่ยเราก็ลูบๆมันก็จะกลับมาสะอาดสมบูรณ์ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็จะขายได้ในราคาที่ดีที่สุดเลยและณวันนี้เนี่ยโรงงานรับซื้ออยู่ที่ขวดลังเบียร์สะอาดลีโอเนี่ย21.50 บาท เพราะฉะนั้นแล้วใครทานใครดื่มหรือใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนมาทดลองเก็บขวดลังเบียร์เนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ได้ราคาสูงด้วยค่ะสำหรับใครที่เป็นลูกค้านะคะ ก็คือท่านที่มีลังเบียร์เป็นร้านอาหารผับบาร์ต่างๆ อยากจะให้คน Unii ตัวแทน Unii เข้าไปรับซื้อก็สามารถทักมาได้ที่หนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะหาตัวแทนหรือว่าหับที่อยู่ใกล้ๆท่านเนี่ยให้ท่านนำไปส่งหรือให้ตัวแทนเข้าไปรับได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่สนใจจะมาเป็นตัวแทน Unii หรือว่าต้องการจะเก็บส่งเองเนี่ยง่ายๆ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Unii UNII นะคะ และท่านก็ใส่รหัสบริหารของหนู จากนั้นก็สามารถกดจองโปรโมชั่นขวดลังลีโอเนี่ยเข้าสู่โรงล้างได้โดยตรงนะคะ ในเงื่อนไขของการส่งเข้าสู่โรงล้างเนี่ยข้อที่ 1 ขอให้มีจำนวนอย่างน้อยเนี่ย 450 ลังขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 2 อย่าลืมว่าต้องเป็นขวดลังสะอาดนะคะ อยู่ครบสมบูรณ์ ปากขวดไม่แตกบิ่น ไม่มีขยะไม่มีน้ำค้างอยู่ข้างใน ฉลากอยู่ครบ แค่นี้ก็ได้ราคาเต็มๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในลังใดลังหนึ่ง หรือมีขวดสกปรกตรงนั้นอะโรงงานอะจะตีเป็นตกเกรดนะคะ ถ้าลีโอเนี่ยเหลือแค่ 8 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ตรวจให้ดีก่อนว่าเป็นขวดลังสะอาด แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราเป็นตัวแทน สามารถที่จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยต่อสายบริหาร และให้ลูกค้าส่งตรงเข้าสู่โรงล้างได้เลย ท่านเองเนี่ยก็จะได้เงินคะแนนได้รับรางวัลข้างหลังทั้งยูนิเปย์ยูนิโปหลังบ้านไปด้วยนะคะ ได้ง่ายๆเลยที่เราไม่ต้องไปขับรถออกไปรับเอง ไม่ต้องแบกขนเองนะคะ ง่ายๆ แนะนำลูกค้าดาวน์โหลดแอป และให้ลูกค้าส่งขายผ่านตัวแทนของท่านเนี่ยท่านก็จะได้รับผลประโยชน์กลับไปแล้วค่ะ และลูกค้าก็ยังคงได้ราคาที่สูงที่สุดจากยูนี่กลับไปเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้หนูน้อยเก็บขยะก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ